สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า คลิปนี้ป้าแอ๋วนั่นจะนำเรื่องปัญหาของคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ที่ทักมาถามป้าแอ๋วในช่องทางความคิดเห็นไอ้ทางช่อง YouTube เนาะจ้ะ นำเรื่องนี้มาเว้าในคลิปนี้ อันมีคำถามก็มีคำตอบเนาะจ้ะ บางทีอั่นการพิมพ์ตอบในไอ้ทาง YouTube น่ะมันก็จะอาจบ่ละเอียด คือเรานำเรื่องมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ อันในคลิปนี้ป้าแอ๋วอยากเฮ็ดคลิปตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าสำหรับพี่น้องผู้กำลังประสบปัญหาเนาะจ้ะ ไอ้ในเรื่องการเลี้ยงหมูบ่ว่าสิเป็นหมูไอ้น้อยแรกเกิดเนาะจ้ะ หรือว่าการผสมพันธุ์หมู หรือว่าหลายๆคำถามที่ถามมาในช่องทาง YouTube เนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็เลยจะมาเฮ็ดเป็นคลิปมีคำถามแล้วก็มีคำตอบเนาะจ้ะในคลิปนี้ สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ หรือว่าพี่น้องผู้กำลังศึกษาแนวทางการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ประสบปัญหาก็สิได้นำไปแก้ไขเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วหั้นก็บ่ได้ว่าสิมีความรู้หลายดอกจ้ะ ก็อาศัยประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของนี่ล่ะ หาข้อมูลมาแก้ไขปัญหาในในฟาร์มของเจ้าของ พอมันแก้ไขได้แล้วก็รู้สาเหตุ ก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ เพื่อว่าไอ้สิมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ ปัญหาที่พี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันนี่ทักมาถามป้าแอ๋วหลายก็คือปัญหาไอ้ของลูกหมูแรกเกิดเนาะจ้ะ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่สำบาย หรือว่ามีการสูญเสียมีการตายของลูกหมูเกิดขึ้น ถามถึงสาเหตุว่ามันเป็นญ้อนหยังเนาะจ้ะ ก็คือไอ้ ก็คือคำถามตัวนี้หั้นถามป้าแอ๋วมาว่าอั่นป้าลูกหมูหนูหั้น อา เกิดมาอายุได้สองมื้อ เกิดมาใหม่ใหม่มันก็ซื่นมันก็ห้าวดีดีกินนมดีดี บัดนี้เป็นหยังมันจั่งนอนซึม ไอ้ แล้วก็บ่ลุกกินนมเลย ไอ้ น้ำตามันก็ไหล เดี๋ยวนี้ของหมูหนูหั้นตายไปแล้วสองตัวว่าซั้น คำถามเพิ่นถามมาเนาะจ้ะ บัดนี้สาเหตุที่เฮ็ดให้ลูกหมูเป็นแบบนี้หั้น มันมีหลายสาเหตุเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าแอ๋วสิเว้าถึงสาเหตุแรกที่เฮ็ดให้ลูกหมูมีอาการแบบนี้ให้ฟังเนาะจ้ะ ก็คืออั่นลูกหมูเกิดใหม่นี่เนาะ อวัยวะของเพิ่นในร่างกายเพิ่นนี่ยังอ่อนอยู่นะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแข้งขาหรือว่าอวัยวะภายในเป็นตับไตอิหยังซี้นะจ้ะ ถ้าถูกแม่เหยียบหรือว่าแม่ทับนี่ อั่น เพิ่นสิบ่ตายในทันทีนะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิมีอาการเจ็บปวดในร่างกายเพิ่นเนาะ บัดนี้ก็สินอนซึมแบบบ่ลุก อ่า สุดท้ายก็คือตายเนาะจ้ะ ถ้าถูกแม่ทับแม่เหยียบของลูกหมูแรกเกิด อายุตั้งแต่ไอ้มื้อเกิดจนถึ จนไปถึงประมาณอายุจักเจ็ดมื้อนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นระยะที่ต้องเฝ้าดูแล เฝ้าเบิ่งเฝ้าระวังเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูแรกเกิด เพื่อบ่ให้มีเกิดมีการสูญเสียเกิดขึ้น การถูกแม่ทับแม่เหยียบเนาะจ้ะ อาการของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อั่น การที่ อ่า แม่หมูคลอดลูกเอง โดยที่เรานี่บ่ได้ทำคลอดนะจ้ะพี่น้อง อ่า เพิ่นก็สิออกมาเนาะ ไอ้เวลาแม่หมูเพิ่นคลอดลูกออกมานี่ ลูกหมูเนี่ยมันก็สิมีบ่จักน้ำเมือกน้ำ น้ำคร่ำเนาะจ้ะ ออกมานำลูกหมูนั่น ถ้าเราบ่ได้ทำคลอดนี่ ไอ้ลูกหมูนี่ก็สิมีการสำลักกินน้ำคร่ำ บางทีน้ำคร่ำนั่นก็สิเข้าไปทางการหายใจเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกหมูคลอดออกมานี่ มันต้องสาวหาอากาศอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ออกมาข้างนอกนี่ หาอากาศหายใจ บัดนี้น้ำเมือกน้ำคร่ำที่ออกมาพร้อมลูกหมูนี่ มันก็สิกินเข้าไปแหน่ หายใจเอาไปแหน่จั่งซี้นะจ้ะ เกือกกลิ้งถูอยู่นำพื้น เพื่อสิให้เมือกนำตัวเจ้าของนี่มันหลุดแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ก็ถูไถไปกินนมแม่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มันก็สิมีการติดเชื้อเดะ แรกแรกเกิดใหม่มื้อสองสามมื้อแรกนี่บ่ทันออกอาการดอกจ้ะพี่น้อง บัดนี้มันสิไปออกอาการประมาณ เอ่อ สามถึงสี่มื้อห้ามื้อ ไปจนถึงเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือสิบมื้อจั่งซี้นะจ้ะ สิเฮ็ดให้ลูกหมูมีอากะ อาการติดเชื้อในกระเพาะลำไส้หรือว่าทางเดินหายใจเนาะจ้ะ ก็สิมีการเป็นไข้ มีไอ มีอาการซึมเนาะจ้ะ นี่ล่ะอาการของเพิ่นสำหรับลูกหมูติดเชื้อ จั่งว่าเป็นหยังป้าแอ๋วนั่นต้อง อ่า ทำคลอดลูกหมู ต้องคอยเฝ้าลูกหมูเนาะจ้ะ การที่เราได้ทำคลอดลูกหมูนี่มันก็สิช่วยบ่ให้ลูกหมูนี่สำลักน้ำคร่ำหรือว่ากินน้ำคร่ำหรือว่าหายใจเอาน้ำคร่ำเจ้าของเข้าไปในท้องใน ในร่างกายเจ้าของเนาะจ้ะ เพื่อเสี่ยงบ่ให้ลูกหมูหั้นป่วย บ่สำบาย อ่า เราเอาออกมาเช็ดเนาะจ้ะ เช็ดแล้วก็จกน้ำคร่ำออกจากปากเพิ่น อ่า เช็ดน้ำเมือกนำตนนำตัวหมูออก แล้วก็เอามาใส่กะต่าใส่เข่งไว้ อ่า ให้แม่หมูคลอดเบิดแล้วพู้น เราจั่งเอาลงให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นเนาะจ้ะ หลังจากหั้นป้าแอ๋วก็สิมีวิธีป้องกันคือการ ไอ้ ใช้ยากรอกปากเนาะจ้ะ ฆ่าเชื้อ เป็นยากรอกปากฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้ลูกหมูเนาะจ้ะ อ่า ใช้มันเป็นหัวปั๊มเนาะ ไอ้ ใช้กดลงเทื่อหนึ่งใส่ปากหมูนี่ แต่ละตัวเนาะจ้ะ กดหนึ่งครั้งใส่ปากหมูลูกหมูต่อหนึ่งตัวเนาะจ้ะ ก่อนเราสิเอาให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นเนาะจ้ะ เป็นการฆ่าเชื้อ ป้องกันบ่ให้ลูกหมูไอ้มีอาการติดเชื้อลงไปในกระเพาะลำไส้หรือว่าทางเดินหายใจจั่งซี้นะจ้ะ เป็นยาน เป็นการฆ่าเชื้อเบื้องต้นเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ้ เพื่อบ่ให้ลูกหมูเจ็บไข้ได้ป่วยตามมาทีหลังเนาะจ้ะ จั่งว่าป้าแอ๋วหั้นนำมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเรื่องนี้สำหรับการแก้ปัญหาและวิธีป้องกัน อ่า บ่ให้ลูกหมูเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงระยะแรกเกิดเนาะจ้ะ อั่น คลิปนี้ก็สิเว้าคุยกันยาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าสนใจก็เบิ่งคลิปฟังคลิปไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้ะ เพราะว่า อั่น มันมีหลายปัญหาที่ป้าแอ๋วจะนำมาเว้า อ่า ให้ฟังในคลิปนี้ อั่น ก็อย่าลืมเด้อจ้า ถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลก์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วเด้อจ้ะ คนทำคลิป แล้วก็สิได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ อั่น บัดนี้ก็อีกสาเหตุหนึ่งเนาะจ้ะ ที่เฮ็ดให้ลูกหมูป่วยบ่สำบาย ถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นก็คืออาการท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ อั่น มีพี่น้องถามมาอยู่ว่า อั่น ป้าลูกหมูมีอาการแบบนี้ อั่น สิเฮ็ดจั่งใด อั่น ลูกหมูของผมนั่น อั่น ถ่ายเหลวมานี่หลายมื้อ ตายไปแล้วก็มีว่าซั้น อั่น ป้าบอกแหน่ว่าสิแก้ไขแบบใดเนาะจ้ะ ลูกหมูแรกเกิด อั่น อายุไอ้ตั้งแต่ อั่น ห้ามื้อถึงสิบมื้อนี่เนาะจ้ะ จะมักมีอาการท้องเสียถ่ายเหลว ถ่ายเป็นมูก ถ่ายเป็นน้ำเหลวเหลวสีเหลืองเหลืองเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่มีวิธีป้องกันรักษานี่ ปล่อยให้ลูกหมูนี่มีอาการถ่ายเหลวแบบนี้ไปหลายหลายมื้อนี่ ก็เฮ็ดให้ลูกหมูแรกเกิดตายได้คือกันเนาะจ้ะ บัดนี้ไอ้สำหรับไอ้ส่วนวิธีป้องกันรักษาของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูรุ่นที่กำลังยังกินนมแม่อยู่ เราก็สิให้แม่เพิ่นกินไอ้ยารักษาอาการท้องเสียแทนลูกเนาะจ้ะ พอ พอลูกหมูได้กินน้ำนมนำแม่แล้วนี่ อ่า ลูกหมูก็สิมีอาการดีขึ้นเนาะจ้ะ หยุดถ่ายเหลวเนาะจ้ะ นั่นก็คือ อั่น การใช้ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ เอาให้แม่หมูกินนี่ อ่า หลังคลอดประมาณสามมื้อนี่ พี่น้องเอาให้เพิ่นกินเลยเนาะจ้ะ ไอ้ ไอ้เช้า ไอ้มื้อละสองก้านเนาะจ้ะพี่น้อง สิเป็นตอนเช้าหรือตอนแลงก็ได้ให้กินมื้อละสองก้าน ไอ้ก้านใบไอ้ตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ เอาให้แม่หมูกิน ติดต่อกันอยู่จักห้ามื้อเนาะจ้ะ ถ้า ถ้าพี่น้องนี่เฮ็ดแบบนี้สิบ่มีปัญหาเรื่องลูกหมูแรกเกิดนี่ท้องเสียถ่ายเหลวเลยเนาะจ้ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามป้าแอ๋วมาว่าไอ้ลูกหมูนี่อายุเท่าใดเนาะป้า จั่งสิถ่ายพยาธิได้เนาะจ้ะ อ่า คำตอบก็คือไอ้ลูกหมูเนาะจ้ะ อ่า หลังหย่านมอายุตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปเนาะจ้ะ เราถ่ายพยาธิเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ ที่เพิ่นกินอาหารเป็นแล้ว หนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนาะจ้ะ เอาไอ้ยาถ่ายพยาธิผสมอาหารให้ลูกหมูกินได้เลยเนาะจ้ะ การถ่ายพยาธิให้ลูกหมูนี่มันดีจั่งใด มันดีที่ว่าถ้าเราได้ถ่ายพยาธิให้ลูกหมูแล้วนี่เนาะจ้ะ ลูกหมูก็สิเลี้ยงใหญ่ไวเนาะจ้ะพี่น้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินอาหารเก่งแล้วก็ใหญ่ไวเนาะจ้ะ ในการถ่ายพยาธิ อ่า ให้ลูกหมูหลังหย่านมแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเนาะ ถามป้าแอ๋วมาว่าไอ้แม่หมูเพิ่นนี่ อ่า สิคลอดลูกว่าซั้น ไอ้ แล้วก็มีไอ้อาการแบบว่าสิคลอดลูกมีน้ำคร่ำไหลออกมาทางช่องคลอดของแม่หมูเนาะจ้ะ ก็รออยู่ตั้งโดนหนึ่งก็บ่คลอดจักเทื่อ รอ รอไปรอมารอโดนหลาย บัดนี้พอลูกหมูคลอดออกมานี่ อ่า ลูกหมูในท้องนั่นตายเบิดเพิ่นว่า เพิ่นถามว่ามันเป็นญ้อนสาเหตุหยังป้า ลูกหมูคือตายเบิดมวลอยู่ในท้องว่าซั้น อั่น ถ้าแม่หมูสิคลอดลูกนี่เนาะ ธรรมดาธรรมชาตินี่คือว่าถ้าน้ำคร่ำมัน มันไหลนี่คือลูกหมูนี่สิต้องออกมาแล้วนะจ๊ะ บัดนี้ถ้าน้ำคร่ำนี่มันไหลออกมาแล้วนี่ ถิ้มระยะโดนหลายนี่ ลูกหมูที่มันอยู่ในท้องนั่น จั่งใดมันก็ต้องตายเนาะจ้ะ เพราะว่ามันอาศัยไอ้น้ำคร่ำตัวนี้เป็นตัวหล่อเลี้ยงมันอยู่ข้างในท้องเนาะจ้ะ พอถุงตัวนี้มันแตกแล้วนี่ ลูกหมูมันต้องออกมาเนาะจ้ะ ถ้ามันบ่ได้ออกมานี่คือตายนะจ๊ะ ไอ้ออกมานี่ลิ้นจุกปากเลยนะ ลูกหมูที่คลอดออกมาจากในท้องแม่แล้วตายในท้องนั่นลิ้นจุกปากเลยนะจ๊ะ อั่น เพราะว่าถิ้มระยะโดนหลาย บัดนี้ อั่น สาเหตุตัวนี้มันจะเกิดส่วนหลายเนี่ยจะเกิดกับพวกไอ้หมูท้องแรก หมูแม่สาว กับไอ้แม่หมูที่ผสมพันธุ์ก่อนไอ้ถึงอายุผสมพันธุ์นะจ๊ะ หมายถึงว่าอายุไอ้ถึงผสมพันธุ์ไอ้พร้อมผสมพันธุ์ของแม่หมูนี่นะ ต้องประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนเนาะจ้ะ แม่หมูน้อยบางตัวนี่สี่เดือนห้าเดือนนี่ก็ผสมพันธุ์แล้วเดะ บัดนี้ผสมนั่นผสมได้อยู่ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนคลอด เพราะว่าถ้าลูกหมูมันตัวใหญ่ แล้วไอ้ช่องคลอดไอ้ของแม่หมูนั่น เพราะว่าเพิ่นตั้งท้องเร็วเนาะ มันขยายได้บ่เต็มที่นะจ๊ะ มันก็สิเฮ็ดให้แม่หมูนี่คลอดลูกยาก เบ่งลูกออกลำบากเนาะจ้ะ เพราะว่าช่องคลอดเพิ่นขยายได้บ่เต็มที่ บัดนี้พอถุงน้ำคร่ำแตกแล้วน้ำคร่ำไหลออกมาแล้วนี่ ลูกหมูก็เบ่งออกยากนานได้ออก เพราะว่าไอ้ถ้าถุงน้ำคร่ำแตกนี่ ลูกหมูต้องรีบออกนะจ๊ะ ถ้าอยู่ในท้องโดนหลายก็คือตาย นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง การผสมพันธุ์แม่พันธุ์ก็ต้องผสมให้มันได้อายุพร้อมผสมพันธุ์จั่งผสมเนาะจ้ะ จั่งสิบ่มีปัญหาตอนคลอดลูกเนาะจ้ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามมาว่าไอ้หมูไอ้แม่พันธุ์นี่นะจ้ะ ไอ้มีอาการพร้อมผสมพันธุ์แล้ว ผสมแล้วก็ ก็เห็นเพิ่นขึ้นทับกันอยู่ อั่น เป็นหยังนั่นมันจั่งบ่ติด แล้วแม่หมูก็ยังกลับมามีอาการแบบอยากผสมพันธุ์อีกอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นถามมา บัดนี้ป้าแอ๋วก็สิบอกว่าไอ้ ไอ้การผสมพันธุ์ไอ้หมูนี่เนาะจ้ะ อั่น หมูนั่นก็คือกันล่ะกับคนพี่น้อง ไอ้บางตัวก็ผสมติดง่าย บางตัวก็ผสมติดยาก บางตัวก็เป็นหมันเนาะจ้ะ ไอ้จั่งว่าไอ้ ไอ้มีอาการแบบว่าผสมติดแล้วเห็นทับอยู่ ก็ยังไอ้มีอาการแบบอยากติดสัดอีกอยู่จั่งซี้นะจ้ะ บัดนี้ อั่น สิเว้าถึงไอ้ระยะเวลาเนาะจ้ะ ในการผสมพันธุ์ของแม่หมูเนาะ แต่ละรอบของเพิ่นก็คือว่าไอ้ ยี่สิบเอ็ดมื้อถึงยี่สิบห้ามื้อเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีอาการติดสัดเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ บัดนี้ระยะเวลาที่เพิ่นมีอาการอยู่นี่ก็ประมาณห้ามื้อถึงเจ็ดมื้อเนาะจ้ะ อาการของเพิ่น บัดนี้ระยะเวลาที่เหมาะสำหรับที่เราสิปล่อยพ่อพันธุ์เข้าไปหาเพิ่นคือว่าเพิ่นเริ่มมีอาการได้วันที่สองเนาะจ้ะ มื้อที่สองมื้อที่สามนี่กำลังพอดีพอเหมาะเนาะจ้ะพี่น้อง สอง สาม สี่นี่นะจ๊ะ ปล่อยพ่อพันธุ์เข้าไปหาเพิ่นได้เลยให้เพิ่นทับกันเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นมีอาการแบบว่าติดสัดแล้ว จนเลยมาแล้วสี่มื้อห้ามื้อแล้วจั่งปล่อยพ่อพันธุ์เข้า ลางเทื่อก็ทับอยู่แต่ว่ามันก็บ่ติดเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าเพิ่นมีอาการแล้วเริ่มต้นใหม่ใหม่ปล่อยเข้าไปนี่ทับแล้วบางทีก็ ก็บ่ติดจั่งซี้ก็มีนะจ๊ะ จั่งว่าป้าแอ๋วว่าเวลาปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นเข้าไปผสมกันน่ะ ปล่อยให้เพิ่นอยู่นำกันจักหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ อั่น เพื่อความมั่นใจเนาะจ้ะ แต่ว่าก็หั้นล่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าแม่พันธุ์ผสมติดยากหรือว่าแม่พันธุ์เป็นหมันนี่ ขึ้นทับแล้วนี่ มันก็บ่ติดเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีพ่อพันธุ์อยู่กับเจ้าของ ถ้ามันมีอาการอีกในเดือนที่สองนะจ๊ะ ในรอบที่สอง ก็ลองปล่อยเข้าไปอีกเบิ่งในรอบที่สองนะจ๊ะ ถ้ารอบสองรอบสามนี่บ่ติดนี่คือแสดงว่าแม่พันธุ์ของเรานี่เป็นหมันแล้วล่ะ ก็คือต้องจำหน่ายออกหาแม่พันธุ์ใหม่มาเพิ่มเนาะจ้ะ ก็มีอีกคำถามหนึ่งถามป้าแอ๋วมาอีกเนาะจ้ะว่าไอ้แม่หมูคลอดลูกใหม่เนาะจ้ะ ลูกหมูแรกเกิดนี่ อั่น ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะจ้ะ ยุงก็หลายหลาย อั่น จุดยากันยุงได้บ่ป้าแอ๋วว่าซั้น อั่น แม่หมูลูกหมูนี่สิแพ้ยากันยุงบ่เนาะจ้ะ เพิ่นถามมา อั่น บ่แพ้ดอกจ้า ป้าแอ๋วนี่ก็จุดให้อยู่ อยู่ฟาร์มของป้าแอ๋วนี่แม่หมูคลอดลูกใหม่ แต่ว่าเราจุดไว้ อั่น ข้างนอกคอกเพิ่นนี่เนาะจ้ะ ด้านนอก บ่แม่นจุดไว้ข้างในคอก จุดไว้ด้านนอกห่างห่างแหน่จักหน่อยพอให้ไล่ยุงเนาะจ้ะ บ่แพ้ดอกจ้า ป้าแอ๋วหั้นก็จุดให้ตลอด บ่เป็นหยังจ้า จุดได้ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามป้าแอ๋วมาว่าไอ้ป้าลูกหมูหนูหั้นมีอาการนอนซึม แล้วก็โตสั่น อ่า แล้วก็โตร้อนเนาะจ้ะ อั่น คือสิเพิ่นสิเป็นไข้นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นถามป้าแอ๋วมาเนาะจ้ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะ อากาศชื้น ลูกหมูไอ้รุ่นหย่านมแล้วกับรุ่น รุ่นลูกหมูรุ่นแรกเกิดกำลังกินนมแม่อยู่นี่ ก็มีโอกาสสิเป็นไข้หวัดได้เนาะจ้ะ อั่น วิธีป้องกันรักษาเนาะจ้ะ ของป้าแอ๋วนี่ป้าแอ๋วสิใช้ยาไอ้ของคนกินนี่ล่ะจ้ะ ให้หมูกินเนาะจ้ะ ไอ้เป็นยาดีคอนเจน ถ้าบ่มีดีคอนเจนก็เป็นยาทิฟฟี่ แต่ว่าสิใช้ดีคอนเจนเพราะว่ามันแรงแหน่เนาะจ้ะ อั่น รักษาลูกหมู อั่น สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วนี่ ป้าแอ๋วก็จะใช้ยาหนึ่งเม็ดเนาะจ้ะ ยาดีคอนเจนหนึ่งเม็ด บดให้มันละเอียด แล้วก็ผสมน้ำหนึ่งซีซีเนาะจ้ะ ใส่สลิง ไอ้ดูดน้ำแล้วมาผสมกับยาให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็เอาสลิงนั่นดูดยานั่นไปกรอกปากลูกหมูเนาะจ้ะ ลูกหมูรุ่นหย่านมแล้วขึ้นไป อั่น หนึ่งเม็ด ให้เพิ่นกินติดต่อกันอยู่สามมื้อเนาะจ้ะ กินเช้ากินเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง อั่น อาการที่เพิ่นป่วยเป็นไข้ก็จะหายไปเนาะจ้ะ อั่น แล้วก็ถ้าลูกหมูเพิ่นรุ่นหย่านมนี่ ถ้าเพิ่นบ่สำบายหนึ่งโตเนาะจ้ะ เพิ่นอยู่ใน อยู่ในหมู่น่ะนะ เราขังไว้นำหมู่เนาะ เราต้องแยกเพิ่นออกมาก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่สำบาย เอาเพิ่นมารักษาข้างนอกซะก่อน แยกให้เพิ่นอยู่ตัวเดียวซะก่อน อั่น ให้เพิ่นกินยาแล้วก็หาผ้า หาผ้าเศษผ้าหยังที่เราบ่ใช้นั่น เอามาห่มให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีอาการหนาว กินยาเพิ่นก็อยากนอนพักผ่อนคือกันกับคนนี่ล่ะจ้ะ หมูบ่สำบาย ถ้าเพิ่นหายดีแล้วจั่งค่อยเอากลับไปหาหมู่เพิ่นเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูรุ่นหย่านม บัดนี้ถ้าเป็นลูกหมูที่กินนมแม่อยู่แล้วนี่ เราก็จะให้แม่เพิ่นกินแทนเนาะจ้ะ อั่น ยาแก้ไข้หวัดนั่นนะ ให้แม่หมูกินหั้นสองเม็ดเนาะจ้ะ บดละเอียดคือกัน ผสมอาหารให้แม่หมูกิน ติดต่อกันอยู่สามมื้อคือกันเนาะจ้ะ กินเช้ากินแลง อั่น ลูกหมูได้กินนมนำแม่ ก็สิได้ยาแก้ไข้นำแม่ไปกินคือกันเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ วิธีรักษาลูกหมูเป็นไข้หวัดของป้าแอ๋ว เผื่อพี่น้องอยากนำไปเฮ็ดไปใช้เนาะจ้ะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามมาว่า ไอ้ แม่หมูไอ้ของข้อยนี่คลอดลูกใหม่ว่าซั้น น้ำนมแม่หมูมีบ่หลาย ไปบีบเบิ่งหัวนมแล้วออกน้อยน้อยหนึ่งว่าซั้น อั่น มีวิธีแก้ไขบ่ป้า เฮ็ดจั่งใดดีน้อว่าซั้น อั่น ในส่วนวิธี อั่น เพิ่มน้ำนมให้แม่หมูเนาะจ้ะ ก็มีวิธีอยู่ ใช้แบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะ ก็คือไอ้ เอาหัวปลีเนาะจ้ะ หัวปลีของกล้วยน้ำว้าหนึ่งหัว อั่น เอามาผ่า ล้างน้ำสะอาด เอามาซอย แล้วก็ต้มให้มันสุกจนเปื่อยพู้นเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็ถิ้มไว้ให้มันเย็น แล้วก็เอาผักบุ้งกำหนึ่งเนาะจ้ะ ผักบุ้งเอามาซอย ตัวนี้ผักบุ้งนี่บ่ต้องต้ม ซอยละเอียดคือกัน แล้วก็รำครึ่งถ้วย อาหารเม็ดแช่เหลวนั่นจ้ะ อาหารเม็ดครึ่งถ้วยเอาไปแช่เหลว นำสี่อย่างนี้เนาะจ้ะ เอามาคลุกเคล้าผสมกัน เอาให้แม่หมูกินตอนเช้าตอนแลง ติดต่อกันอยู่ห้ามื้อเนาะจ้ะพี่น้อง แม่หมูก็สิเริ่มมีน้ำนมหลายเนาะจ้ะ มันเป็นไอ้สูตรอาหารเพิ่มน้ำนมให้แม่หมูเนาะจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดให้แม่ แม่หมูกินเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมีแม่หมูลูกอ่อนแล้วประสบปัญหาน้ำนมแม่หมูมีบ่หลายเนาะจ้ะ อั่น เป็นวิธีที่ป้าแอ๋วใช้อยู่กับฟาร์มป้าแอ๋วเนาะจ้ะ อั่น ใช้แล้วได้ผลดีอยู่จ้ะพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดให้หมูกินเบิ่งจ้า แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามป้าแอ๋วมาว่าไอ้ ป้า ไอ้เวลาหมูผสมพันธุ์ติดนี่ เรามาสิจักว่าไอ้มันติดหรือบ่ติดนั่นนะ เรามีวิธีสังเกตบ่ เพิ่นว่า เพิ่นถามป้าแอ๋วมาเนาะจ้ะ อั่น วิธีสังเกตไอ้แม่หมูผสมพันธุ์ติดเนาะจ้ะ ก็คือว่าไอ้ถ้าเพิ่นผสมพันธุ์ติดแล้วตั้งท้องเนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่มีอาการติดสัดเนาะจ้ะ บ่มีอาการขึ้น อั่น อยากผสมพันธุ์เลยเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิกินกินนอนนอนเนาะจ้ะ หมูตั้งท้องเพิ่นจะบ่มีอาการ อ่า แบบอยากผสมพันธุ์เลยเนาะจ้ะ วิธีสังเกตก็ง่ายง่าย แล้วก็ระยะตั้งท้องของแม่หมูเนาะจ้ะ ก็คือไอ้สามเดือนกว่ากว่าเนาะจ้ะ ร้อยสิบมื้อถึงร้อยสิบห้ามื้อเนาะจ้ะ อายุตั้งท้องของเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิคลอดเนาะจ้ะ สำหรับแม่หมูตั้งท้องเนาะจ้ะ วิธีสังเกตว่าเพิ่นติดบ่หรือบ่ติดเนาะจ้ะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะ ถามป้าแอ๋วมาว่า ป้า เวลาหมูนี่สิมีอาการพร้อมผสมพันธุ์หรือว่ามีอาการติดสัดนั่น มันสิมีอาการแบบใดให้เราสังเกตเนาะจ้ะแม่หมู อันวิธีสังเกตบ่จ้ะ วิธีสังเกตอาการแม่หมู อั่น พร้อมผสมพันธุ์หรือว่าติดสัดเนาะจ้ะ ก็คือว่าเพิ่นสิแสดงอาการแบบว่าหงุดหงิดเนาะจ้ะ เดินวนไปวนมารอบรอบคอก แล้วบางตัวก็อาจจะส่งเสียงร้องอยู่เบิดมื้อเนาะจ้ะ แล้วก็กินอาหารน้อยลง หรือว่าบางตัวอาจจะบ่กินอาหารเลยเนาะจ้ะ บัดนี้อวัยวะเพศเพิ่นก็สิบวมแดงเนาะจ้ะ อ่า บวมผิดปกติอะนะพี่น้อง บัดนี้หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าพี่น้องอยากลองไอ้อันนี้เบิ่งก็คือเวลาแม่หมูเพิ่นยืนอยู่นี่ เราเอามือเรานี่นะจ้ะ กดลงไปหม้องกลางหลังเพิ่นเนาะจ้ะ อ่า แม่หมูเพิ่นก็จะเฮ็ดหลังโค้งๆเนาะจ้ะ เฮ็ดหลังโค้งงอขึ้นนิดหนึ่ง ยืนนิ่งๆเนาะจ้ะ อันถ้าเพิ่นมีอาการพร้อมผสมพันธุ์แล้ว ถ้ามีอาการแบบนี้ พี่น้องปล่อยพ่อพันธุ์เขาเด้อเลยเด้อจ้ะ ถ้าแม่หมูมีอาการแบบนี้คือว่าเพิ่นพร้อมผสมพันธุ์แล้วเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ คลิปถามมาก็ตอบให้เนาะจ้ะ ของป้าแอ๋ว อั่น ถ้าจั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง ถูกใจคลิปก็กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะจ้ะ กดไลก์กดแชร์ อั่น ให้ป้าแอ๋วแหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ใหม่นำป้าแอ๋วต่อไปเนาะจ้ะ อั่น จั่งใดก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าพี่น้องที่กดติดตามบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ อั่น มีปัญหาข้องใจแนวใดหรือว่าอยากให้ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปแบบใดก็ทักมาเว้ามาคุยกันเด้อจ้า เบอร์โทรศัพท์ป้าแอ๋วเนาะจ้ะ ศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าแปด สองสี่สองห้าเนาะจ้ะ เฟซบุ๊กฟาร์มเนาะจ้ะ ชื่อว่าไอ้ฟาร์มหมูดำสวนลุงทนเนาะจ้ะ เฟซบุ๊ก พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เนาะจ้ะ มีการอัปเดต อ่า เรื่องราวลูกหมูคลอด ลูกหมู อ่า รุ่นใดรุ่นใดเนาะจ้ะ เข้าไปเบิ่งได้ในเฟซบุ๊กเนาะจ้ะ อั่น ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าสำหรับการกดติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปนำกันมาเรื่อยเรื่อย ทั้งพี่น้องบ้านเราแหน่ แล้วก็พี่น้องทาง สปป.ลาวนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายจ้า สวัสดีจ้า